อ่าโอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมจำนวน สองร้อย บาทนะครับผมจากการดูคลิปวิดีโอที่มาจาก YouTube นะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับทำเงินมามากกว่า สี่พัน กว่าบาทแล้วนะครับผมใครสนใจฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมจำนวน สองร้อย บาทนะครับจากการดูคลิปวิดีโอจาก YouTube นั่นเองนะครับผมทำแบบไหนอย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ถอนเงินให้ดูด้วยนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับอ่าโอเคนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยให้เราเข้ามาที่ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android ของเราก่อนนะครับเพื่อที่จะทำการดาวน์โหลดแอปนะครับสำหรับแอปที่ผมจะมาแนะนำให้วันนี้นะครับมีชื่อว่า CashTube นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับที่ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android ของเพื่อนๆได้เลยนะครับก็คือแอปตัวนี้ค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยนะครับถ้าเราค้นหาไม่เจอนะครับแนะนำให้เรากดลิงก์ดาวน์โหลดนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับรูปของแอปผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือพร้อมกับชื่อนะถ้าเราค้นหาตามนี้เจอแน่นอนนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมสมัครไม่ยากนะครับสมัครผ่าน Facebook หรือว่าอีเมลได้เลยหรือว่าจะดูคลิปวิธีการสมัครด้านล่างคลิปนี้ได้ผมจะแนบคลิปวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างนะครับอ่าโอเคนะครับผมเมื่อเราเข้ามาในตัวแอปนะครับก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้เลยนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยมีเมนูทั้งหมดสามเมนูด้านล่างนะครับมีวิดีโอรางวัลและก็เป็นเจ้าของนะครับให้เรานะครับกดมาที่เมนูเป็นเจ้าของนะครับเพื่อที่จะรับโบนัสรหัสเชิญก่อนเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้รับโบนัสรหัสเชิญเนี่ยสามารถมารับตรงนี้ได้นะครับป้อน ไอ ดี คำเชิญของเพื่อนนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของ สามพัน เหรียญนะครับกรอก ไอ ดี ลงในช่องนี้ได้เลยการใส่ ไอ ดี คำเชิญของเพื่อนนะครับผมใส่ของใครก็ได้นะครับถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยการใส่ ไอ ดี ตรงนี้นะครับผมคุณจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ถอนเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับถ้าเรายังไม่มี ไอ ดี ของใครเลยนะครับก็ดูที่รหัสโค้ดด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้นะครับผม เก้าเก้าแปดห้าหนึ่งสอง นะครับฝากเพื่อนๆไว้ด้วยจะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละเมนูกันนะครับว่าในส่วนของแอป CashTube เนี่ยเป็นแอปทำเงินอย่างไรนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมไม่มีค่าสมัครไม่มีการลงทุนหรือว่าเติมเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับรูปแบบของการใช้งานไม่ใช่การเล่นการพนัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแอปนี้จะเป็นการดูคลิปวิดีโอที่มาจาก YouTube นะครับเพื่อที่จะทำเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet นะครับเป็นการหาคะแนนเหรียญทองนะครับด้านบนตรงนี้เลยนะครับเพื่อที่จะนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับตรงนี้ก็จะมีเหรียญทองนะครับที่เราสามารถกดเก็บคะแนนฟรีได้เลยนะครับผมจากเหรียญทองตรงนี้นะครับคะแนนเนี่ยเก็บได้เรื่อยๆนะครับห้าสิบคะแนนนะครับเราสามารถรับรางวัลคูณสองได้ด้วยนะต่อมานะครับสำหรับวิธีการดูคลิปวิดีโอที่มาจาก YouTube เนี่ยดูตรงไหนนะครับก็คือตรงเมนูแรกเลยคือวิดีโออันนี้เนี่ยก็เป็นคลิปวิดีโอที่ผมดูไว้อยู่นะครับก็คือคลิปจาก ช่องแจ็คแป๊บโฮนะครับก็เป็นคลิปวิดีโอทั่วไปนะที่อยู่ใน YouTube นะครับอันนี้เราสามารถค้นหาจาก YouTube ได้เนาะสำหรับเพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะเป็น เอฟ ซี หรือว่าดูจากช่อง YouTube อยู่แล้วนะครับในการที่เราดูจาก YouTube เนี่ยเราจะไม่ได้รับคะแนนนะครับถ้าเราดูผ่านแอป CashTube นะครับเราจะได้รับในส่วนของกล่องตรงนี้นะครับด้านขวามือตรงนี้นะครับผมมีกล่องอยู่เห็นไหมกล่องตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปเปิดลุ้นรับในส่วนของคะแนนได้พอเรามีคะแนนแล้วเนี่ยเราก็นำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี TrueMoney Wallet นั่นเองนะครับอันนี้ผมเปิดให้ดูเนาะความยาวเนี่ยก็ตามคลิปวิดีโอที่เขาเปิดเลยนะครับที่เขาเล่นเลยนะอันนี้ไม่ยากนะครับส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเปิดเพลงฟังนะครับสักประมาณสองชั่วโมงนะครับผมประมาณนี้ความยาวของคลิปวิดีโอเนาะอันนี้เป็นเพลงนะครับเราสามารถค้นหาตรงนี้ได้ว่าเราจะดูเกี่ยวกับอะไรเนาะค้นหาได้เลยตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเมนูที่สองนะครับในส่วนของรางวัลนะครับรางวัลตรงนี้ก็จะเป็นการเปิดกล่องที่เราได้รับจากการดูคลิปวิดีโอมานะครับก็เปิดได้เลยนะครับการเปิดกล่องนะครับก็กดเปิดนะครับแล้วก็จะได้รับในส่วนของคะแนนในส่วนของคะแนนเนี่ยจะเป็นการสุ่มคะแนนนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะได้รับคะแนนไม่เท่ากันนะเป็นการสุ่มรับคะแนนฟรีแบบนี้นะครับผมเราก็เปิดรับคะแนนฟรีได้เลยเรื่อยๆนะครับต่อไปนะครับก็เป็นการทำภารกิจตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนาะเราสามารถเข้าร่วมทำภารกิจได้เลยนะครับแล้วก็จะมีโบนัสรหัสเชิญ สามพัน เหรียญนะครับใครที่ยังไม่ได้รับก็สามารถเข้าไปรับกันได้ต่อไปก็จะเป็นรางวัลเช็คอินนะครับเมื่อเราเข้าใช้งานนะครับเราสามารถกดเช็คอินทุกวันได้เพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนนะครับมีการเล่นบัตรขูดนะครับผมล่าสมบัตินะครับแล้วก็ทำภารกิจเนาะตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปทำกันได้เลยนะเพราะว่าผมจะไม่พูดซ้ำนะครับเพราะว่าผมอัปเดตไปก่อนหน้านี้แล้วหนึ่งรอบนะครับผมตรงนี้ก็จะมีบัตรขูดนำโชคนะครับวงล้อเหรียญนะครับเชิญเพื่อนนะครับเกมแบบโต้ตอบนะครับโชคดีคูณสิบนะครับดูวิดีโอนะครับเกมหารายได้ชิงโชคโทรศัพท์มือถือนะครับการเงินนะครับเช็คอินนะครับแล้วก็บัตรขูดยี่สิบ ครั้งนะครับเล่นวงล้อนำโชคนะครับไม่มีโฆษณาแล้วก็เป็นการโยนลูกเต๋านะครับมากกว่าเจ็ดครั้งต่อวันนะครับภารกิจตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปทำภารกิจได้เลยนะครับซึ่งการทำภารกิจเนี่ยจะได้ในส่วนของห้าสิบคะแนนแล้วก็ในส่วนของคูปองนะครับทุกภารกิจมีในส่วนของคะแนนแล้วก็คูปองนะให้เราดูดีๆนะครับต่อมานะครับเมนูที่สามนะครับในส่วนของเป็นเจ้าของในเรื่องของการถอนเงินกดไปตรงคะแนนของเรานะครับมันจะมีคำว่าถอนเงินอยู่การถอนเงินเนี่ยมีสามช่องทางให้เลือกนะครับมี TrueMoney Wallet PayPal แล้วก็การเติมเงินโทรศัพท์มือถือนะครับในการถอนเงิน TrueMoney Wallet เนี่ยเราจะต้องมีคะแนนขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน คะแนนหนึ่งร้อยแปดสิบ คูปองไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะครับขอแค่มีคะแนนแล้วก็คูปองถอนเงินได้เลยสิบบาทตรงนี้นะครับแล้วก็สองร้อยบาทนะครับผมคุณจะต้องมีคะแนนอยู่ที่หนึ่งล้านคะแนนนะครับแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย คูปองการถอนเงินนะครับถอนได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับผมตัวนี้ผมยังไม่เคยถอนเนาะผมเคยถอนสูงสุดแค่สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับเวลาเราจะถอนนะครับเราก็เลือกรายการที่เราต้องการถอนได้เลยนะครับผมจะถอนเป็นสองร้อยนะแล้วก็กดถอนเงินทันทีการถอนเงินนะครับเราจะต้องกรอกชื่อนะครับบัญชี TrueMoney Wallet และก็เบอร์ Wallet นะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็กดส่งได้เลยนะครับการถอนเงินสำเร็จนะครับผมเราจะทำการโดยเร็วที่สุดนะครับโดยใช้เวลา ห หนึ่งถึงเจ็ด วันในการถอนเงินนะครับเราก็กดโอเคได้เลย ผมได้ทำการถอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับรอการตรวจสอบยอดเงินนะต่อไปนะครับเรามาดูที่ PayPal นะครับในการถอนเงิน PayPal เนี่ยคุณจะต้องมีขั้นต่ำแปดดอลลาร์นะครับยี่สิบดอลลาร์และก็สี่สิบดอลลาร์เนาะในการถอนเงินมีสามรายการนะครับการเติมเงินมือถือนะครับผมเติมได้ขั้นต่ำอยู่ที่สามร้อยแล้วก็ห้าร้อยบาทนะครับตรงนี้นะครับผมมีประวัติการถอนเงินให้เราดูด้วยนะครับผมเป็นประวัติเหรียญและก็ประวัติการถอนเงินนะครับผมได้ทำการถอนนะครับผมครั้งล่าสุดตรงนี้เลยนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับเดือนสามเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับตามระยะเวลาจริงเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นยอดเงินที่ถอนนะครับเป็นการถอนเข้าที่ TrueMoney Wallet จำนวนสองร้อยบาทอยู่ระหว่างรอดำเนินการหากทำการตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับทำรายการสำเร็จแบบนี้นะครับผมเห็นไหมด้านล่างตรงนี้นะครับครั้งล่าสุดที่ผมทำการถอนไปก็คือสี่ร้อยเนี่ยถอนไปวันที่สิบแปดเดือนสามนะวันที่สิบแปดเดือนสามนะครับเวลาสองทุ่มนะครับผมก็ห่างกันมาประมาณไม่กี่วันนะครับผมดูตรงนี้นะครับดูวันที่นะครับแล้วก็วันที่นี้นะครับผมลองบอกดูนะว่าใช้เวลากี่วันนะครับแอปนี้เนี่ยผมทำเงินมามากกว่า สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทแล้วนะครับผมโดยที่ไม่มีค่าสมัครไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการอัปเดตนะครับแล้วก็การแนะนำเพิ่มเติมนะครับในส่วนของการถอนเงินเนาะใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังเล่นได้นะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ลองเล่นดูได้นะครับถ้าใครชอบการหาเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับหรือว่าช่องทางอื่นเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ